สวัสดีจ้าทุกคน เมื่อลมหนาวหวนมาอีกครั้ง เมนูที่ต้องเข้าแล้วก็เป็นเมนูที่ครอบครัวของใครหลายๆคนต่างก็ต้องกินกันทุกบ้านเลยค่ะ มื้อนี้มันก็จะได้เมนูแจ่วฮ้อนจ้ะ เป็นแจ่วฮ้อนกระทะดาดจ้ะ กระทะวันนี้เป็นกระทะใหญ่มากจ้ะ กำลังเตรียมกระทะเลยค่ะ ผักแล้วก็เตรียมแล้วก็หมูแล้วก็ลูกชิ้นจ้า มือก็ตั้งเตาไว้รอจ้ะ มื้อนี้มือก็จะกินกับคุณแม่ค่ะ แล้วก็ผักที่เอาลงก่อนก็เป็นผักอยู่ในสวนนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็เอาผัก ผักกาดขาวนี่แหละค่ะ เอาใส่ลงก่อนเพื่อความหวานค่ะ การกินแจ่วฮ้อนของเหมยนะจ๊ะ เหมยจะมักใส่ผักลงไปก่อนจ้ะ เพื่อให้ผักเปื่อยๆน้ำซุปก็จะได้หวานๆ บ่รู้ว่าทุกคนน่ะจะกินคือเหมยบ่จ้ะ แต่เหมยมักกินแบบนี้จ้ะ เหมยจะใส่ผักใส่วุ้นเส้นใส่ลงไปทุกอย่าง แล้วเนื้อก็จะใส่ทีหลังจ้ะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็พบพ้อกับเหมยลี่จ้า
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็จะมากินแจ่วฮ้อนจ้า มื้อนี้ก็มากับคุณแม่จ้า มื้อนี้อากาศอุดรธานีหนาวมากจ้ะ ก็เลยต้องเป็นเมนูนี้ค่ะ แจ่วฮ้อน
ค่ะ
ชุดหมูของเราจ้ะ กินหมูแล้วจ้ะกับลูกชิ้นค่ะ มาจ้ะ
เด้อค่ะเด้อ
มากินนำกันจ้ะ แซ่บๆค่ะ อากาศหนาว กินกันสองคนกับแม่จ้ะ พ่อบ่กินนำ หมูยังบ่ได้ใส่เลย อ่า เห็นเขาเจ้าเฮ็ดกินแบบจั่งซี้แหม เอาไว้อยู่หม้องข้างๆกระทะจั่งซี้แหม เนื้อดาดบ่ ควันหลาย เนื้อดาด อันนี้เป็นหมูดาด
อืมหนาว
หนาวแห้งเด้อจ้ามื้อนี้ บรรยากาศกำลังดี ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อจ้าหนาวบ่ อยู่อุดรน่ะหนาวเด้อจ้า ใส่ลูกชิ้นไปด้วยค่ะ อึ๊บ ใส่อันนี้นำ อันนี้เป็นผักโหระพา ใส่เลยเด้อ โหระพาจากสวนจ้ะ แม่ก็เป็นคนปลูกไว้ พอได้เก็บกินง่ายๆ บ่ค่อยบ่ได้แล่นไปซื้อ นี่เลย บ่จิ้มน้ำจิ้มบ่ เดี๋ยว อากาศหนาวๆจังสิจ้ะ เมนูนี้ เมนูโม <laughs> เมนูนี้ต้องเข้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ กินเส้นก่อน เนื้อยังบ่สุก
แขวบ่ดีกินได้แต่เส้นละผู้เฒ่า
นี่จ้ะ
เลี้ยง ฮ้อน เอาอยู่บ่ ยายเอาให้ อ่าเห็นไหม ก็เสร็จมัน
แม่เอาหมูไปให้
อืม
หมากิน น้องหลิงยิง น้องสาว ผักบุ้ง กินเส้นกับกินผักไปก่อนหมูยังไม่สุกค่ะ
สวยนึงบ่
อากาศหนาวแห้ง
แถวบ่ดี ยามบ่ถนัด อืมแถว
จิ้มจิ้ม
กินต้มผู้เฒ่าเลยเด้อ
หมูได้หมูนุ่มอยู่ เอาเลยปะนี่
ที่ละ
ลิ้น
ยำบ่เอา ยำไม่ได้ยังวะ เออ มันคือคนนมเลย
แม่ยำบ่ได้จ้ะ ของเหมยยำเอง อืม แซ่บ
เดี๋ยวก็กิน หนู
หนาว ลมพัดมากับหนาวจ้ะ อืม หมูนี่ใส่เป็นหมูสันคอจ้ะ นุ่มมาก แต่ว่าแม่ยำบ่ได้ แขวบ่ดี <coughs> ลูกชิ้นก็อร่อย มาเฝ้าแล้วจ้ะมาเฝ้าอยากกินน้ำ น้องหลิงลิง
พอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเหมยก็ต้องขออนุญาตพากย์เสียงนะจ๊ะ เพราะว่าปัจจัยภายนอกไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ค่ะ แต่เราก็ยังมีความสามารถพากย์เสียงได้อยู่จ้า ก็จะขอพากย์เสียงในเรื่องสัพเพเหระกันไปนะจ๊ะ เว้านัวหัวม่วนกันไป มื้อนี้เหมยก็กินอยู่กับแม่สองคนจ้า บ่มีผู้ใดกินนำ คือหนึ่งอยู่บ้านเหมยน่ะมีแค่อยู่กันแค่สามคนจ้ะ มีพ่อแม่ลูกก็คือเหมยอยู่กับพ่อกับแม่จ้ะ แล้วก็น้องๆของเหมยอีกสองตัวจ้ะ ก็คือน้องหลีกลิงแล้วก็น้องจิ้งกิ่งจ้ะ เป็นหมาน้อยสองตัว แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนี่ก็มึนมึนจ้ะ ไอ้ตัวดำๆอยู่ข้างหลังนี่มึนจ้ะ ก็เป็นหมาน้อยเนาะ อายุก็แค่ปีกว่าๆจ้ะ ก็เพิ่งได้รับน้องมา เป็นร็อตไวเลอร์ผสมลาบราดอร์ น่ารักแถมซุกซนแล้วก็มึนด้วยค่ะ ส่วนมากแล้วถ้ากินเมนูนี้พ่อจะบ่กินนำเลยจ้า พ่อบ่มักอิหยังที่แบบว่ากินยุ่งยาก เลามักกินแบบว่าอาหารที่อยู่ตรงโต๊ะแล้วก็กินได้เลยพร้อมรับประทาน ถ้าจะแบบว่าให้มาตักแล้วก็มาพลิก มาต้มมาหยังนี่พ่อจะบ่กินเลยจ้า คลิปนี้ก็ได้ถ่ายทำขึ้นในวันอาทิตย์เนาะจ้า วันอาทิตย์ก็คือวันหยุดของร้านจ้า มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสจ้า จัดเมนูนี้เพราะว่าเป็นเมนูที่แม่ขอ แล้วก็เป็นวันที่อากาศหนาวมากจ้ะ อุดรธานีหนาวมาก วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุดรธานีหนาวจ้า โอ๊ยเลิศมาก อากาศแบบนี้สุดฟินเลยค่ะ ซึ่งอากาศแบบนี้เหมยโหยหามานานแล้วจ้า เพราะว่าส่วนมากแล้วบ้านเรานี่นะจะร้อนร้อนจ้า ร้อน ร้อนถึงร้อนมากที่สุด ไม่เคยมีแบบความหนาวเย็นยะเยือกแบบนี้มาเยือนนานมากแล้วค่ะ ก็บ่รู้ว่าแถวบ้านพี่น้องน่ะจะอากาศหนาวแบบนี้บ่จ้า ถ้าอากาศหนาวคือกันก็คอมเมนต์มาบอกเหมยเด้อจ้า แต่ว่าอุดรธานีวันนี้หนาวมากค่ะ ก็โดนโดนเที่ยเนาะจ้าจะได้พบกับลมหนาวแบบนี้ก็ตื่นเต้นหลายจ้า เสื้อกันหนาวที่ซื้อมาไว้จ้าได้ใส่แล้วจ้า ได้ใส่หมดทุกตัวเลยจ้ารอบนี้หนาวอีหลีอีหลอจ้า
แซ่บคักแซ่บแน่เด้อจ้ะ มื้อนี้แม่ก็ต้องขอตัวลาไปกินกับแม่ก่อนเด้อจ้า อร่อยมากเลย แจ่วฮ้อนแซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอ่อ ที่เป็น ที่เป็น เอฟ ซี เหมยแล้วก็เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้เหมยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้ะ มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ้า แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ
ดีค่ะ